แน่นอนค่ะ มาเลยค่ะ คืนนี้มาซุกตัวใต้ผ้าห่มอุ่นๆ กับหมอนใบโปรด แล้วให้หมอนคนนี้กล่อมคุณด้วยเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณหลอนจนไม่อยากหลับตา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Shock Podcast เล่าไป หลอนไป รายการที่จะทำให้ค่ำคืนธรรมดาของคุณไม่ธรรมดาอีกต่อไป สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คืนนี้สบายดีกันไหมคะ หมอนหวังว่าทุกคนจะหาที่นอนอุ่นๆ หมอนนุ่มๆ กอดกันไว้ให้แน่นๆนะคะ เพราะเรื่องที่หมอนจะเล่าในคืนนี้ มันทั้งเย็น ทั้งชื้น และทั้งเหนียวเหนอะหนะอย่างน่าประหลาด คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับยาเสพติดแปลกๆไหมคะ ยาที่ไม่ได้สกัดจากพืช ไม่ได้สังเคราะห์ในห้องแลบ แต่มาจากสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิต เรื่องในวันนี้ว่าด้วยของเหลวที่เรียกขานกันในวงการมืดว่า น้ำเหลืองอมตะค่ะ เรื่องนี้หมอนได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ เขาเล่าให้ฟังด้วยสีหน้าที่ยังซีดไม่หาย แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม มันเริ่มต้นขึ้นที่ชุมชนแออัดแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง ที่นั่นมีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับยาเสพติดชนิดใหม่ที่กำลังระบาดในกลุ่มวัยรุ่นขาโจและพวกที่ชีวิตสิ้นหวัง ว่ากันว่าใครที่ได้เสพน้ำเหลืองอมตะจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ไม่เคยมีใครได้เจอมาก่อน ฤทธิ์ของมันไม่ใช่ความเคลิ้มเคลิม ไม่ใช่ความสนุกสนาน แต่เป็นการเชื่อมต่อค่ะ ผู้เสพจะเห็นภาพหลอน ไม่ใช่ภาพหลอนธรรมดา แต่เป็นภาพความทรงจำสุดท้ายของใครบางคน พวกเขาจะรู้สึกถึงความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายของคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความรัก หรือแม้กระทั่ง ความกลัวสุดขีด แรกเริ่มเดิมทีไม่มีใครรู้ว่ายาตัวนี้มันผลิตมาจากอะไร รู้แค่ว่ามันมาในรูปแบบของเหลวข้นหนืดสีเหลืองขุ่น บรรจุในหลอดแก้วเล็กๆ วิธีเสพก็คือการหยดมันลงบนแผ่นฟอยล์แล้วลนไฟสูดดมไอระเหยของมันเข้าไป พี่กู้ภัยเล่าว่าเขาต้องเข้าไปเก็บศพในห้องเช่าเล็กๆ แห่งหนึ่ง สภาพศพเน่าอืดจนจำเขาเดิมไม่ได้ แต่ที่น่าแปลกคือของเหลวในร่างกาย หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำเหลืองเนี่ย มันหายไปเกือบหมดเลยครับ เหลือแต่ร่างแห้งๆ ที่เหมือนถูกสูบอะไรบางอย่างออกไป ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องของกระบวนการเน่าเปื่อยตามธรรมชาติ แต่แล้วเขาก็ต้องเจอกับศพในลักษณะเดียวกันนี้อีก 2 3 4 ศพในบริเวณใกล้เคียงกัน ทุกศพมีลักษณะร่วมกันคือ น้ำเหลืองในตัวแทบไม่เหลือ และที่ข้างๆศพมักจะเจอหลอดแก้วเล็กๆ พร้อมกับแผ่นฟอยล์ที่ถูกใช้งานแล้วตกอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิ เขาร้องไห้ฟูมฟาย บอกว่าเพื่อนของเขากำลังจะกลายเป็นวัตถุดิบ เด็กคนนั้นเล่าว่าน้ำเหลืองอมตะไม่ได้มาจากไหนเลย มันถูกผลิตขึ้นในชุมชนนี้เอง โดยแก๊งมาเฟียกลุ่มหนึ่งที่ไปสรรหาวิธีการสุดวิปริตนี้มาจากหมอผีชาวเขมร กระบวนการของมันน่าสยดสยองเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ค่ะ พวกมันจะจับตัวคนที่ใกล้ตาย อาจจะเป็นคนป่วยระยะสุดท้าย คนติดยาที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว หรือแม้กระทั่งคนที่คิดสั้น มาขังไว้ในห้องทึบ แล้วรอ รอให้คนคนนั้นตาย ในสภาวะอารมณ์ที่รุนแรงที่สุด ถ้าอยากได้ยาที่ให้ฤทธิ์เห็นผี พวกมันจะทรมานเหยื่อให้กลัวจนตาย ถ้าอยากได้ยาที่ให้ฤทธิ์คลั่งรัก พวกมันจะหลอกล่อให้เหยื่อตกหลุมรัก แล้วหักอกอย่างรุนแรงในวินาทีสุดท้าย และเมื่อเหยื่อสิ้นใจ ในขณะที่ร่างกายยังสดใหม่ พวกมันจะใช้เครื่องมือบางอย่างที่หน้าตาคล้ายไซริงขนาดใหญ่ เจาะเข้าไปตามจุดต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณต่อมน้ำเหลือง แล้วค่อยๆ ดูดเอาของเหลวสีเหลืองขุ่นออกมาจากศพนั้นสดๆ น้ำเหลืองที่เต็มไปด้วยฮอร์โมนแห่งความทรงจำและความรู้สึกสุดท้ายก่อนตาย กลายเป็นยาเสพติดชั้นเลิศสำหรับพวกที่อยากรู้อยากเห็นรสชาติของความตาย เพื่อนของเด็กคนนั้นติดหนี้ค่ายา และถูกพวกมันจับตัวไปเพื่อรอเป็นวัตถุดิบรายต่อไป แน่นอนว่าพี่กู้ภัยรีบแจ้งตำรวจทันที มีการบุกทลายแหล่งผลิตในคืนนั้นเลยค่ะ ภาพที่ตำรวจได้เห็นคือ โรงผลิตนรกดีๆ นี่เอง มีร่างที่ถูกเตรียมไว้รอการสกัด และมีร่างที่ถูกสูบจนแห้งเหี่ยวแล้วกองทับกันอยู่ในมุมมืด แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หลังจากจับกลุ่มนี้ไปได้ เรื่องมันก็ยังไม่จบ มีข่าวลือว่าผู้ที่เคยเสพน้ำเหลืองอมตะไปแล้ว จะไม่ได้แค่เห็นภาพความทรงจำของเจ้าของร่าง แต่ในบางครั้งเจ้าของร่างก็จะตามมาทวงความทรงจำของเขาคืน มีคนเห็นวัยรุ่นที่เคยติดยาตัวนี้ พูดคุยคนเดียว ร้องไห้ หรือกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงในบางครั้ง บอกว่ามีคนมายืนกระซิบข้างหูอยู่ตลอดเวลา ถามว่า มึงเอาความทรงจำของกูไป แล้วมึงจะชดใช้ยังไง คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ามีใครมายืนอยู่ข้างเตียง หรือได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าก่อนนอนคืนนี้ คุณเผลอไปสูดดมอะไรแปลกๆเข้าหรือเปล่า สำหรับคืนนี้หมดเวลาของหมอนแล้วค่ะ หวังว่าคุณจะนอนหลับฝันดี หรืออย่างน้อยก็ขอให้ฝันนั้นเป็นของคุณเองนะคะ